ป้าทุกคนเลยเปิดภาพมากะ อยู่ทงไห่ทงหน้าเนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเบิ่งว่ามื้อนี้อีหลาอ้อมกับแม่มาหาหยังทุกคนเลยโอ้เบิ่งเพิ่นเก็บหยังเด้นะพวกโอ้ผักขะแยงนะทุกคนเนาะกินแบบหอมคักเลยแหละพากันมาหาครัวหอเอเขียดนะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่มีเบิ่งทรงสิบ่มีเนาะกากา สวัสดี เอฟ ซี หักแพงกันมาทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะสวัสดี เอฟ ซี อีหลาอ้อมเนาะยังมีไปจำอีหลาอ้อมได้บ่นะทุกคนเนาะ <laughs> อ่าอันนี้ก็ประมาณ บ่ายสองเนาะทุกคนเนาะพากันออกมาหากินเนาะทุกคนมาหาครัวเขียดครัวหอยเนาะทุกคนเนาะแต่ยังทันได้ครัวลองเบิ่งดอกว่าสิมีหรือบ่มีเห็นผักกะแยงเก็บผักกะแยงก่อนเนาะทุกคนเนาะเก็บผักกะแยงเมื่อตากแห้งไว้แล้วก็ ปัญญาหันยายใส่แกงหน่อไม้นะทุกคนเก็บเมื่อหลายๆทุกคนเลยเพราะว่าที่หลายหลายทุกคนยังจำคลิปปีที่แล้วได้บ่ที่น้องอ้อมมาหา เขียดกับแม่เนาะทุกคนเนาะเขียดกับแม่อยู่พี่พี่ได้ทุกคนเอ้ยเลย คนจื้อได้อยู่บ่เนาะ คลิปที่ว่าน้องอ้อมไปครัวเขียดกับแม่ตอนปีที่แล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าปีนี้สิได้อยู่บ่เนาะทุกคนเนาะก็ไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนเลย แล้วจะครัวเทิงเขียดเทิงหอยเนาะว่าสิมีบ่ทาบ่มีกะคือสิเก็บผักก้านจองเนาะมากินกับแจ่วทุกคนเอ้ย โอ้ยอากาศร้อนแห้งทุกคนเลยน้องอ้อมออกมาแต่เฮือนร้อนร้อนเนาะ อืม แล้วจะพาทุกคน ไปเบิ่งน้องอ้อมกับคุณแม่เก็บผักกันจองเนาะทุกคนเพราะว่า ครัวเขียดครัวเบิ่งแล้วบ่มีเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยครัวจนเมื่อย เมื่อยแห้งตอนนี้ ดิ ชาดร้อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวพากันไปเก็บผักกันจองและค่อยกินทุกคนเอ้ย คือสิบ่ได้ บ่ได้กินดอก เขียดทุกคน <laughs> ต้องพากันไปเก็บผักกันจองเพราะว่าน้ำ ในไหนามัน ยัง บ่ทันแห้ง <laughs> เออทุกคนเลย พาดน้ำในไหนามันบ่ทันแห้งก็เลยบ่มีเขียดนะทุกคน คันว่าแห้งก็บ่มีทรงเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องอ้อมไปตั้งแต่มาครัวเขียดบ่เคยได้เขียดจักเทื่อทุกคนเลยเนาะ แล้วก็จะพากันไปเก็บผักกันจองผู้ใดเนาะทุกคนเลยเมื่อ ลวกกินกับแจ่วปลาเนาะทุกคนเนาะ ผักกันจองงามๆเลยทุกคนเลยเดี๋ยวมาลวกกินกับแจ่วปลา ทุกคนให้กินกับแจ่วแซ่บทุกคนเลยเนาะกินกับตำมะฮุ่งก็แซ่บทุกคนเลยเนาะ ผักกันจองอ่อนๆเลยทุกคนเลยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้น้องอ้อมว่าแบบถือตลาดแล้วทุกคนว่า ฮ้อน ตอนนี้มันฮ้อนนะทุกคนปู้กันนาเพิ่น ไม่แต่หญ้า เออ ป้าตอนมาปีที่แล้วทุกคนไห้นี่เต็มเนาะผักกาดจองแต่ปีนี้ มันดับบ่ เนาะมันยังบ่ทันโป่งไงนะทุกคนเลยยังเป็นเบี้ยมันอยู่ทุกคนเลย แต่จะพาไปเบิ่งอีกไห้หนึ่งนะทุกคนเนาะ งามงามทุกคนเลย อ๋อตอนนี้ ฮ้อนนะตอนนี้ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะหอยก็บ่ได้เขียดก็บ่ได้ทุกคนเลย <laughs> เนาะ วันนี้หยุดเนาะทุกคนเออว่าสิไปตัดอ้อยแต่บ่ได้ไปนะเพราะว่าตอนแรกว่าจะ ไปเอาไดมาไดน้ำทุกคนเลยแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ไปนะทุกคนเนาะ ฮ่าก็เลยว่าสิไปตัดอ้อยก็สวยแล้วก็เลย บ่ไปซะบัดนี้ทุกคนเอ้ย <laughs> เนาะก็เลยได้อยู่เพื่อนมานี่ทุกคนเอ้ยน้องอ้อมบ่ได้ถ่ายต่อให้ทุกคนเบิ่งซ้ำเนาะคลิปที่สองในการเจาะน้ำทุกคนเลยก็ต้องต่อ เอ้ยก็ต้องขอโทษทุกคนหลายๆแหละเนาะที่บ่ได้ต่อให้ทุกคนก็มีคนทวงอยู่ทุกคนเลยเนาะว่าน้องอ้อมบ่ได้ต่อ ทุกคน เขาเรียกประมาณหกโมงเนาะเมื่อคืนนี่ประมาณหกโมงเจ็ดโมงนี่แหละเขาเจ้า พากันเก็บเครื่องมือเนาะทุกคนเนาะเพิ่นพากันเก็บเครื่องมือทุกคนเลยฮอดได้แต่ยี่สิบสี่เมตรโอ้ยใช่บ่วะแล้วน้องออมจะเล่ารายละเอียดให้เพิ่นอีกบัดเมื่อฮอดเฮือนพุ่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ฮาดได้พูลงไปแล้ว โอ้ยฮ้อนฮ้อนตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ให้คุณแม่ลงเก็บทุกคนเลยอันอ่อนๆเนาะเสียงดังถอดป้อยถอดป้อยเอาเลยทุกคนเลยเนาะ <sighs> ตัวอ่อนๆมาลวกกินกับเจอแซ่บนะแต่ว่ามันจะออก ออกรสชาติขมๆหน่อยหนึ่งทุกคน มันจะมีรสชาติขมๆแล้วดอกมันนะทุกคนเลยแต่กาดมันนะแซ่บทุกคนเลยน้องอ้อมน้องอ้อมมักมักแต่ว่าสั่งอย่างเดียวมันจะมีรสชาติขมๆหน่อยหนึ่งนะทุกคนเนาะ ติดขมหน่อยหนึ่งทุกคนเลย อืมเบิ่งในมือคุณแม่ปุ๊ เก็บเสียงดังป้อยๆเลยทุกคนเลยเนาะม่วนแต่เวลามาเก็บนะทุกคนว้ายอด
จองเด้อ เอฟ ซี
ยอดอ่อนๆเลยทุกคนเลยเนาะ
ลวกจำแจว
ฮ่าแล้ว
นอกเฮา
นี่แหละอาหารพื้นบ้านทุกคนเลย ตามทุ่งนาทุ่งนาแหละทุกคนเลยเนาะกันใหญ่เลยคันโตมันใหญ่กะทุกคนเลย คันโตบ่งามกะขี้ร้ายนะทุกคน คนละขี้แหลดอยู่ทุกคนนี่ซ้ำนี่ ได้บ่ซ้ำนี่ โอ้ได้อยู่ อุ้ยอ่อนได้อันนี้
อ่อนก็เอา
ดึงถัดได้แต่ใบมัน นี่ อ่อนได้อันนี้ก็ ว้าวทุกคน นี่เนาะ <laughs> หีเว้ยดี ทุกคน อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนเลยอันนี้ทุกคน เราจะไปลวกกิน กับเจลนะทุกคนโอ้โห น้อยเดียวในนี่นะถ้าได้ลายเติบให้ทุกคนได้กันว่ามันมีคนเก็บอู้มันอยากอันนี้ได้นี่ แข็งแล้ว นี่ นี่นี่นี่ดอกมันทุกคน อุ้ยอุ้ยได้แต่ อันนี้มัน อุ้ยนี่ คนเลย ดึงป้อยดึงป้อยเลยเดี๋ยวนี้นี่ อืม นี่ เดี๋ยวทุกคน บ่มีแล้วบ่เนี่ย คุณแม่เก็บอ้อ นี่เลยมาลอกินกับแจ่ว กินกับตำแห้งแซ่บทุกคนเลย ตำมักหูเนาะ ว้าเบิ่งคุณแม่เก็บ ตาหมอนทุกคน น้องอ้อมก็อยากลงมานำ โอ้ยขันลงอี โอ้ my god ขี้ตม มาลงมาแถวกวาง เดี๋ยวน้องอ้อมเห็นแล้วอันหนึ่งทุกคน นี่ โอ้ my god น้ำเย็นมาก นี่เลย โอ้ โน นี่ทุกคนอันนี้ยอดมันกำลัง ยอดมันกำลังปรุงนะทุกคน โอ้เดี๋ยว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  อีกอันหนึ่งโอ้ย อุ้ยนี่ทุกคนเอ้ย มันอยากน้อยโพดนี่มันยัง กันบ่ค่อยใหญ่ทุกคนเลยเดี๋ยวดิ อ่านี่ งาม ทุกคนมักเอาไปเห็ดยังกินผักอันนี้ทุกคน ไปกินจังใด อุ๊ยอันนี้ได้แต่อันนี้น้อยเดียวเนาะ อือ โย โอ้คุณแม่น้องอ้อมทุกคน หอบเอาแล้วบัดนี้ <laughs> นั่นน้องอ้อมค่ะก็ได้น้อยเดียวหนึ่งทุกคนม่วนแต่เวลาเสียงเก็บมันนะ ดึงต้อยดึงต้อยอะไรทุกคน ว้า นี่นะอันบักใหญ่หนึ่งอันนี้ นี่ โอ้ เด้ทุกคน ก้านมัน ก้านมันตัวนี้ไม่ใช่ดอกมันนะทุกคนคันดอกมันก็ อยากมีติดขมแต่ว่าก้านมันหวานหวานทุกคนแซ่บเนาะ โอ้ขี้ตม น้ำเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เด่น อยู่ข้างในพุ่งมาเอาดอก ว้า น่ะคุณแม่รุ่นหอมอ่ะอ่ะ <laughs> ของน้องอ้อมกับของคุณแม่เก็บทุกคน แม่เก็บเอาจนจำน้องอ้อมแบบดึงเทิงไม่ก็ขาดเนาะ พี่ทางพี่ถ่ายอยู่ข้างหน้าพี่อยากลงมานำ โอ้ my god ขี้ตม โอ้ยขี้ตมทุกคน พากันขึ้นแล้วเดี๋ยวจะไป ไปอายุบ่อยู่ไหนะแม่ เมื่อบ่บัดนี้ อ่าทุกคนเราจะพาขึ้นแล้วบัดนี้ ให้คุณแม่เก็บซะ <laughs> ขี้ตมเนาะ ไหนินบ่ลายเท่าไหเท่าปีที่แล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า มันยังน้อยอยู่ปีที่แล้วนี่ป้าเต็มเลยไหนี่ทุกคนเลยเนาะ ตามสีภาพทุกคนเห็นเห็นบ่ จื่อได้บ่เนาะคลิปที่น้องอ้อมมาถ่ายตอนนั้น เต็มอยู่เนาะทุกคนเลย ไปย่างขึ้นย่างขึ้นขึ้นเลยอันนี้ ผมมักม่วงทุกคนเลยไปขึ้น ว้าแต่ก็พากันกลับแล้วแหละทุกคนเลยว่าหอยก็บ่มีเขียดก็บ่ได้ พูนทุกคนเห็นบ่เขียวๆอยู่พุ่นแม่นเบิดเลยเนาะ ได้ให้พักกันจองทุกคนเลย พูดเด้พู พูนอยู่พูไกลๆพูนทุกคนเลย เห็นบ่ฮะ ให้พักกันจองเนาะทุกคนเนาะ
ไปบ่
ฮะ
ถ่ายอยู่นี่บ่
ไป บ่ห้ามแล้วสิไปนำบ่ได้ ทุกคน สิพากันย่างไปเอาอยู่พุ่นอีกสิไปนำบ่ ป่ะย่าง ทุกคนเดี๋ยวจะพากันย่างไปเอาอยู่พุ่นอีกโอ้ยน่าเบื่อย่างฮอด ว้ายว้าทุกคน อีอันนี้ ไอ้อันยังเกาะ หมักถั่วแห่เนาะ โอ้มันยังเป็นหมากกำลังเป็นดอกทุกคนเลย หมักถั่วแห่ กินตำเมี่ยงแซ่บทุกคนเลย อ่าโห ต้องย่างขามน้องนี่ไป พูนทุกคนเลย ปะ แล้วไปเบิ่งว่ามันสิ มีอยู่บนยอดมันทุกคนเลย ย่างไปนำกันนี่แหละทุกคนเลยเนาะเดี๋ยวน้องออมจะให้เบิ่งตอนเก็บเนาะทุกคนเนาะสงสัยจะได้อุ้มเท้ากวางและเพิ่นแล่นมานำทุกคนเลย เนาะในที่สุดกะ ย่างมาฮอดแล้วทุกคนเนาะมันเลิก ลงมาได้ น้องออมก็สิไปลงไปเก็บนำดอกทุกคนเพราะว่า แม่ว่ามันเลิกเนาะ มีปีงได้ไอ้ บ่ลงบ่ลง มีปีงได้ <laughs> ตัวเท่ากวางแล้วหนึ่งจ้ะ มาพี่มาพี่มาพี่ ว้า ทุกคนเลย น้ำมันลึก แม่ลูกเจ้าสิลง ป้าทุกคนเลยแบบ เหมือนคือบ่มีดอกมันนะ ป้าทุกคน ออมเมื่อยตอนนี้ออมเท่ากวางขามาเนาะ โอ้ย โอ้ยเย็นเย็นเย็น กันใหญ่ใหญ่ทุกคนเลยอย่าลงไปแถวเลิกเด้อย่างขึ้นไปแถวแคม บ่มันเลิกเลยนี่อย่าย่างมา โอ้มันอยากลงน้ำทุกคนเลย ตื่นมาลิ้นน้ำตั้งแต่เช้าๆเนาะน้ำในกระพุ้ย เต็มอยู่เพิ่นก็ลงลิ้นทุกคนเลยเดี๋ยวน้องอ้อมจะลงเก็บแถวนี้คือสิบ่เลิกดอกทุกคน ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด้อ ถ้าว่าเลิกก็ขึ้นทุกคนเลย เดี๋ยวก่อนจอนค่าส่งก่อน เอาทุกคน จอนค่าส่งขึ้นแล้ว โอ้ my god โอ้เลิกมากโอ้พระเจ้า ถ้าว่ามีปิงอีกโอ้ my god อ้ายมันเลิก โอ้ทุกคน เย็นชับเลย ป้าทุกคนเอ้ยนี่ พอแล้วพอแล้ว เอาเอา เอาทุกคนเลยบอกว่ามันเลิกมันเลิกกับบ่ฟังโอ้นี่ว้าอันบักใหญ่นี่ เอาเอาเอาขึ้นมา โอ้นี่ทุกคน อันบักใหญ่หนึ่ง หนาวเลยเด้อนี่ นี่ทุกคน อุ้ยเนาะ ไอ้มันห่วยได้นั่นน่ะ นี่ทุกคนว่าไว้พังแน่ นี่ทุกคน นี่นี่นี่ เอ้ย นี่ อุ๊ยอันน้อยๆหนึ่ง ว้าเต็ม โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าหนักหนักส่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเปียก น้ำมันลึกเนาะ เฮ้พออีกแล้ว นี่ทุกคนเลย อันบักใหญ่เนาะ นี่ เขาอาจจะปลูกไว้บริเวณใดเนาะอันนี้ เฮ้ยนี่ทุกคน เขาเอาตัดเอาเนาะทุกคนเลย เจ้าไอ้ เขาเจ้าตัดเอาว่ะ ช่วงใช้เขาเอาไปขายนะทุกคนป้าถ้าลงไปได้นะลงไปเอาลึกๆพูทุกคนแต่ว่าจะพากันเมื่อแล้วตอนนี้ โอ้ยเย็นเย็นเย็น น้ำในไหหน้าทุกคนเลย อุ้ย ป่ะสิขึ้นแล้วเนาะสิเมื่อแล้วทุกคนเลยเนาะ ทุกคนเอาเอาในนั้นมันห่วยได้น่ะ เอา เอาเอาเอาเบิ่งมาหน่อยทุกคน เพิ่นน่ะดื้อดื้อแท้ใดไปหากินทางใดนี่ทุกคน น้องออมเก็บงามงามเนาะมากินกับตำแซ่บได้นี่ทุกคนเอ้ยยอดกำลังกำลังสิบานเนาะมันจุ่มๆกำลังสิบานออกทุกคนเอ้ยปลาเต็มอยู่เนาะไห้นี่ ช่วยใช้เขาเลี้ยงบ่อันนี้ เขาปลูกบ่อันนี้มันคืออันใหญ่เนาะ อันบอกใหญ่ๆนะ อ่ะ บ่มันคืออันใหญ่แท้ซะ
มันงามเอาเลยอย่าดึงเลยมันจะมาไว้กินกับเจียว
งามก็งามแท้ คนเบิ่ง
อย่าเฮ็ด
ความดื้อของท้าวเพิ่นเนาะปะพากันเมื่อแล้วเนาะบัดนี้ทุกคนเอ้ยสิเมื่อแล้วเนาะก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะก็จะพากันเอามากินกับแจ่วเนาะน้องอ้อมก็สิ ลาทุกคนไว้เพียงนี้เนาะสบายดีสบายดีบาย